เดี๋ยวนี้มันมันเขาไม่ค่อยวิ่งกัน วิ่งไปฝั่งนี้ง่ายกว่าเออเพราะมันเปลี่ยว
อันตราย มันเปรี้ยวเนาะ
กลางคืนเนี่ยไม่วิ่งเลยเงียบกริบเลย
สองเลนหรือสี่เลน
สองเลนรถส่วนไง
โอ้โห
แต่โค้งมาอย่างเยอะ
เนี่ย
อืม
คงเยอะ คงเยอะ
เนี่ยแม่เสลียงบอกไอ้ท่าสองยามอะ
อืม
ไปทางนึงไง แล้วแม่สอดก็จะไป ไอ้ อุ้มผางจะไปอีกทางนึง
อืม
นะแม่เสลียงสองร้อยเจ็ดสิบกว่าโลเลยเห็นไหม
<laughs> อืม
แต่กูไปถึงแค่ท่าสองยามไงมันร้อยเท่าไรโลนี่แหละ
เออ
อืมจากไอ้แม่สอดไปนะ เฮ้ยแต่ตรงนี้มันก็ถูกแล้วนี่หว่าเนาะสองร้อยกว่าเนาะเพราะตอนนั้นจากแม่สอดไปมันก็ร้อยกว่าเนาะ
ใช่ เออ
ได้ประมาณนั้นเนี่ย
อืม อืมรักกันเลย
ฝั่งอุ้มผางก็จะไปฝั่งซ้ายไงเพราะจากแม่สอดไปน่ะ
เออ อ๋อฝั่งใต้
ท่าสองยามท่าเท พบพระอะไรเงี้ยพบพระก็ติดชายแดนอำเภอพบพระน่ะ
อืม
ไอ้นโมเนี่ยจะพาไปดูน้ำตกน้ำตกน้อยๆแต่มันว่าสวยนะ
<laughs>
แต่ต้องขี่มอเตอร์ไซค์ไป
อืม
รถไปไม่ได้หรือว่าเดินไปมันบอกเดินใกล้ๆเนี่ย
โอ้
ไม่ไกลแล้วที่ไหนนะ ต้องไปตอนเย็นๆ
ใช่
จริงๆวันนี้เสร็จเร็วไปเลยก็ได้นะเนี่ย
อืม
ไอ้แต่นโมไปสอนนี่หว่าวันนี้ ไปสอนอยู่นู่น
อ๋อ
นโมไปสอนไปวันนี้ต้องเสาร์อาทิตย์จะกลับมาเสาร์อาทิตย์ ก็ตรงแม่สอดกับตลาดริมเมยไงที่เขาขายของที่เป็นตลาดชายแดนขามพม่านะ
อืม
นี่น้ำตกอันนี้กูยังไม่เคยมาเลยเนี่ยอุทยานแห่งชาติ ด่านสามเนี่ย เขาบอกมีน้ำตกนะ
อ๋อ
น้ำตกน้อย ยังไม่เคยมาแล้วที่มา